คลิปนี้มาที่ร้านอาหารแถวเมืองปากซอง ซึ่งรับรองแขกผู้มาเยือนสวนอาโก ซึ่งเป็นสวนผัก ถัดไปก็เป็นสวนส้ม บรรยากาศเป็นยังไงคุณนพพาจะพาเราพวกเราไปชมกันครับ
ปากซอง
ปัก
ปากซอง
ปากซอง ปากซอง
ภาษาอีสานว่าปากซอง ถ้าภาษาไทยก็อาจจะออกปากซ่อง
อันไหนดีอยู่พี่สามารถเปิดเผยตัวได้ มาอยู่ที่ไหนท่านไม่ได้นะตอนนี้ท่าน
อยู่อาโก อาโกเนี่ยเป็นฟาร์ม
อากาศเป็นยังไงบ้างแถวนี้
อากาศดีอากาศดี26
ไม่ใช่ท่านดูใหม่ท่านดูใหม่มันปรับแล้ว
โอ้18
มันปรับ
ปากซอง18
พอท่านเปิดได้แล้วมันจะปรับตัวนิดนึงแล้วก็18ใช่ไหมวันนี้มีฝนตกปล่อยๆใช่ไหม
ฝนตกต่อเนื่อง
มือปืนครับเนี่ย นี่มือปืน มือปืน นี่โชคดีนะครับนี่ถ้าได้มาเนี่ยไปอ้างชื่อใครถึงมาได้
ก็ อ้าง
ใครไปการันตีถึงมาได้
อ้างว่ามากับรองวีรพงศ์
เมียแห่งหวง
เมียก็เลยบอกว่าเชื่อใจได้
<laughs> สิเชื่อใจได้บ่ได้ก็เที่ยวนี่แล้วเนาะ
ตัวการันตีให้เพื่อน
เป็นตัวการันตีว่าปลอดภัย
อ้างอิงอ้างอิง
มากับท่านพิสารนะปลอดภัย
เคยยืมคุย
มาแล้วปลอดภัยเป็นที่อ้างอิงกับครอบครัวได้สบาย ว่าไม่ทะเลทราย
ก็มีความสุขได้พบกับหลายๆท่าน ทีมงานทั้งใหม่ทั้งเก่า ยินดีที่รู้จักทุกคนที่มาร่วมกัน แต่อากาศค่อนข้างที่จะ ฉ่ำหน่อย ฝนปรอยๆ
ท่านนพานี่เป็นพิธีกรมาหลายงานเป็นโฆษกมาหลายงานท่านพูดธรรมดาก็ไม่ได้ต้องยื่นไมค์ให้
มาที่นี่ผมว่าอากาศดีมากเลยนะปากซองนี่โดยเฉพาะอุณหภูมิเฉลี่ยของเขานี่ก็ประมาณ 15-16 องศา และเรามาช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ยิ่งยิ่งดีเลยนะครับผม แล้วก็มากับคนที่รู้ใจเป็นทางด้านทีมงานของทางท่านดร.วีรพงษ์ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับก็มีความน่าสนใจได้มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันและก็มีประสบการณ์ได้ไปสถานที่บางสถานที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนนะครับผม <coughs> ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะฮะก็ได้เจอแต่ว่าคนที่ให้บริการก็แอมนี่เป็นคนที่ขับรถตู้นะฮะซึ่งบริการดีมากแอมนี่ฮะนะฮะแอมนี่คนหน้าตาดีนั่นแอมนี่เป็นคนสปป.ลาวที่หน้าตาดีดูแล้วเหมือนนายแบบเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็รวมทั้งในส่วนของ
เมียเขาก็สวยด้วยนะภรรยา
ไม่รู้ว่าเมียคนไหนเนาะมันมีหลายคนเนาะ <laughs> เมียหมายว่าเมียคนที่อยู่ที่ร้านหรือว่าคนที่ขาย ซิมมือถือไม่รู้ พูดอย่างนี้คนใครที่แล้วคือคนเดียวกันนะฮะเดี๋ยวบางคนที่ฟังแล้วเกิดเชื่อเป็นอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวเมียดูอยู่ด้วยครอบครัวแตกแยกนะครับ
รู้สึกว่าท่านพูดถึงครอบครัวนี่เรตติ้งท่านจะตกมาเลยนะ
เหรอ
จากคนดู10 คนเหลืออยู่5 คน
เหลืออยู่5จาก1,000เหลืออยู่500 แล้วก็ถ้าเผื่อใครที่ยังไม่เคยมาเมืองปากซองแนะนำอยากให้มานะฮะเพราะว่าอากาศดีมากครับบรรยากาศก็ดีมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะสภาพป่าเขาแล้วก็การเส้นทางการขนส่งก็ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นก็มีสมาชิกของเราก็พูดถึงว่าเอ๊ะทำไมเก็บด่านค่อนข้างจะถี่ไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเผื่อเราเข้าใจโครงสร้าง infrastructure ของลาวนะครับเราก็จะเข้าใจเพราะว่าการลงทุนทำถนนภาครัฐเองเขาก็ต้องพึ่งพาภาคเอกชนลงทุนในการก่อสร้างถนนหนทางนะครับเพราะว่าถ้าเผื่ออาศัยงบประมาณของภาครัฐเองก็อาจจะไม่สามารถขยายเส้นทางได้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับทำให้เราไปมาก็สะดวกขึ้นโดยเฉพาะคนต่างชาติร้านกาแฟร้านอาหารที่เรามานั่งครั้งนี้ผมนั่งเป็นครั้งแรกนะครับ ผมว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะครับบรรยากาศดีมาก นะฮะน่าก็มีความน่าสนใจครับดูการตกแต่งก็ทำได้ดีครับตอนนี้ท่านดร.วีรพงศ์กำลังพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านนะครับร้านนี้มีชื่อว่าร้าน YG Coffee นะฮะ YG Coffee การตกแต่งร้านนี้ผมพอใจนะดูบรรยากาศคล้ายๆกับที่เมืองไทยเรานะครับในแง่ของเฟอร์นิเจอร์นะครับต่างๆก็ดีครับและน่าจะมีคาราโอเกะด้วยนะฮะเท่าที่ดูนะดูลำโพงติดตั้งอย่างดีเลยนะครับ ร้านกาแฟที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับน่าจะเป็นสวนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีชื่อว่าอะไรฮะ อะไรนะฮะ สวนอาโกนะฮะสวนอาโกซึ่งเป็นแหล่ง เพาะเลี้ยงต้นไม้นะฮะ ของภาคเอกชนนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับ แล้วก็
เป็นสวนส้มฮะ
ถัดไปก็เป็นสวนส้มนะฮะส่วนการตกแต่งหน้าร้านของร้านกาแฟ YG Coffee นะครับผมก็ชอบไอเดียเขานะฮะชอบไอเดียเขามีการลดหลั่นลงมานะฮะมีคล้ายๆมีแอ่งเก็บน้ำเป็นน้ำเป็นน่าจะเป็นน้ำบาดาลนะครับปล่อยให้ล้นแล้วก็ไหลลงสู่ข้างล่างครับน้ำใสมากเย็นสบายนะครับมีทางเข้าดูดีทีเดียวครับผม ไม่รู้ว่าเจ้าของนี่เป็นใครเป็นทางด้านนักลงทุนนี่เป็นใครนะครับแต่ว่าดูแล้วผมชอบบรรยากาศที่นี่นะชอบบรรยากาศคือโทนเขาใช้โทนสี earth tone นะครับออกเป็นโทนสีน้ำตาล earth tone แต่งได้สวยครับผมยอมรับว่าคนออกแบบทำได้ดีแม้แต่ตัวผนังเองก็ เขาก็ทำได้สวยนะฮะทำออกเป็นเหมือนกับเป็น ตัวอิฐนะฮะตัวอิฐเลยนะฮะ แต่ว่าตัวอิฐนี้น่าจะเป็นเหมือนกับวอลเปเปอร์มากกว่าก็ไม่ใช่ตัวอิฐจริงดูแล้วนะครับคนที่ออกแบบนี้ทำได้ดีครับผมแล้วก็พนักงานเองก็น่ารักมากเลยนะฮะนี่พนักงานสองคนนี้น่ารักมากครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม นะน้องชื่ออะไร ปูเป้นะฮะแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อ
คนนี้ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรนะ
ที่ไหน
นางชื่อนางนะครับผมคนที่ไหนครับ เมืองโคก เมืองโคกนี่อยู่ที่ปากซองใช่ไหม โอ้เมืองคงเมืองคงเมืองคงแล้วน้องปูเป้นี่คนที่ไหน หืมปากซองเหมือนกันอ่าฮะมาอยู่ที่นี่นานแล้วยังครับ
ตั้งแต่เกิด
<laughs> โทษนะร้านนี้เปิดนานแล้วยังฮะเนี่ยร้านนี้
เปิดได้แค่เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งปีไหนปี
ปีนี้
67นี้ก็เปิดได้ประมาณน่าจะประมาณ9 เดือนได้9 เดือนถึง10 เดือนได้นะครับผม โอเคเป็นร้านอาหารร้านกาแฟหรือเป็นอะไรครับเป็น restaurant หรือเป็น coffee หรือเป็นอะไรครับ ร่วมกันเนาะอ่าฮะ ลูกค้าจะมากในช่วงไหนวันไหน ลูกค้าเยอะ ช่วงไหน เสาร์อาทิตย์ อืม ครับผม
ที่กำลังทำอยู่
อันนี้เป็นชาหรือเป็นอะไรฮะเนี่ย ชาเนี่ยดื่มได้ไหม ผมดื่มได้ไหม มีอะไรรสชาติเป็นยังไงขอชิมหน่อย ขอชิมไม่ชิมชิมของเรานี่แหละ จะได้ใช้ปากร่วมกันไง
ไลฟ์สดนะครับ
<laughs> น้องเขาน่ารักมากนะฮะเนี่ยนี่สาวทางด้านเมืองปากซองเมืองคงนะฮะ เป็นน้ำชากาแฟ
ซื้อยังแนะนำตัวหน่อย
อันนี้ปูเป้คนนี้ปูเป้ ปูเป้นี่อายุเท่าไหร่ละ โอ้ดูหน้าตาไม่น่าเชื่อเลยคล้ายๆ18-19 ปี อือฮึ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับผมโอ้ขอบคุณมากเลย
ใจดีนะ
ใจดีมาก นอกจากหน้าตาดีแล้วยังใจดีด้วยนะ
มีชอบหน่อยวันนี้
<laughs> โอ้
ทีนี้มา
มาถึงทางด้านไกด์ของเรานะฮะเป็นทั้งไกด์เป็นทั้งผกรเป็นทั้งนายแบบของเราด้วยนะครับนะแอมแอมนะฮะแอมนี่ได้ข่าวว่าเมียสวย โทษนะมีเมียกี่คนนั่นนี่
โอ้คนเดียวแล้ว
คนเดียวนะคนเดียว
ที่จำได้คนเดียว
ที่จำได้คนเดียว ที่จำไม่ได้ก็หลายคน
คิดว่า
<laughs>
ได้
โฆษณารถนะโฆษณารถนะโฆษณารถ
เอ่อรถที่พาเราเที่ยวนี่คือรถยี่ห้ออะไรอันเนี้ย
เป็นรถตู้ไฮเอ็ด
รถตู้เป็นของตัวเองเหรอ ใช้มากี่ปีแล้วล่ะ
ก็ ใช้มา5-7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีแล้วนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มแล้วงั้นเถอะ ซื้อมาเงินสดเลย แล้วลูกทัวร์เรานี่เป็นไงครับ มีทุกเดือนไหมมีทุกสัปดาห์ไหมลูกทัวร์เราเนี่ย
ก็อาจจะ ช่วงนี้ฤดูนี่ก็ถือว่าได้
ได้ทุกสัปดาห์
เดือนละ 4-5 เทื่อได้
โอ้ ถ้าเผื่อจะอยู่ได้นี่จะต้องมีลูกทัวร์อย่างน้อยกี่วันต่อเดือน ถ้าเผื่อจะให้อยู่ได้เนี่ย
ถ้าเกิดไปผับไปดาวมาต้องอย่างน้อยต้อง7-8 รอบต่อเดือน
7-8 รอบต่อเดือน
ถ้าเราไม่มีภาระอะไรอื่นก็
อ่าฮะ
4-5 รอบต่อเดือนก็
อืม ครับผม เวลาที่พาลูกทัวร์มานี่พาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
หลักๆก็จะโซนปากซอง
ส่วนปากซอง ไปเที่ยวภูเขาน้ำตก ไปเที่ยวคาราโอเกะอะไรประมาณนี้เหรอ ธรรมชาติมากกว่าหมายว่าข้อมูลร้านอาหารที่เที่ยวนี้ในปากซองนี้เรารู้หมดเลยไหม รู้หมดเลย หมายว่าสามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ ลูกค้าอยากรู้เรื่องอะไรนี้สามารถตอบได้ โอ้สุดยอดเลยครับผม แล้วมารู้จักกับคนนี้ได้ โอเค
ท่านนก
ครับผม
ก็เหลือไว้ผมก็
แล้วใคร ยกได้คนเขาเบื้องหลายด้วยนี่ คนเขาเบื้องหลายเลย
ครับ ก็คง ยุติการถ่ายทอดสด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนเย็นเจอกันที่ ชัยวงศ์รีสอร์ท
ชัยวงศ์ชัยวงศ์
จะได้เจอกับ ไกด์นำเที่ยว